การวิเคราะห์พันธุประวัติ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นโรคใกล้เคียงกัน จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นยีนแฝงที่ไม่ได้มีกันทุกรุ่น จึงสรุปได้ว่ามีลักษณะพันธุกรรมแบบ Autosomal Recessive Gene ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ รุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นที่สามจะสังเกตเห็นได้ว่า ผู้หญิงจะมีอาการเป็นโรคมากกว่าผู้ชาย จากตัวอย่างก็คือ ผู้หญิงมีอาการเป็นโรค แปด คน ส่วนผู้ชายมีอาการเป็นโรค สอง คน จึงสรุปได้ว่าเป็นการถ่ายทอดทางลักษณะพันธุกรรมแบบ Sex-linked Dominant Gene ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เห็นได้จากตัวอย่างก็คือ ผู้ชายทุกคนทุกรุ่น แต่ยกเว้นเขย มีอาการเป็นโรค ซึ่งสรุปได้ว่าเป็นการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมแบบ Y-linked Gene หรืออีกชื่อก็คือ Hollandic Gene ค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ